สวัสดีครับ ทรงผม ตัดผมใหม่ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ อืม เอาทรงนี้ไปก่อน เราจะตัดผมมาใหม่ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สบายดีหรือเปล่า คบกับเขาแล้วเป็นไงบ้าง เรือนหอสร้างเสร็จหรือยัง วางแผนแต่งกันปีไหน ทักทายนะครับพี่น้องครับ ทั้งหมด สองร้อยท่านครับผม อุ้ยเบิ่ง หน้าผากกว้างแฮงพี่น้อง เอา ได้บ่ ได้อยู่ดอกเนาะ ตรงนี้ แปลกๆตาเด้ คือเด็กน้อยบ่ ตออ้อบ่ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดี สองร้อยท่านนะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์แน่นะครับ แอดมินปักหมุดให้หน่อยนะครับ ปักหมุดให้หน่อย ปักหมุดลิงก์ให้หน่อยนะครับ ผมขายบัตรมือนี้มือ อ่า วันนี้เป็นวัน เขาเอิ่นว่าถ้าเป็นนั่นก็เป็นมือซ้อมใหญ่แล้วก็มืออื่นเป็นมืออีหลีนะครับ มือสุดท้ายแล้ว สำอีกหนึ่งวันสำหรับการซื้อบัตร นะครับสำหรับการซื้อบัตรสารวัฒนศิลป์นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องฝากซื้อบัตรให้กำลังใจนะครับ ตอนนี้ เวทีเครื่องเสียงเขากำลังตั้งนะครับ กำลังตั้งเดี๋ยวพาพี่น้องไป เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับ พาพี่น้องไปเบิ่งเด้อนะครับสามร้อยท่านนะครับผม เวทีตอนนี้นะครับผมตอนนี้ล่อใส่ฉากนะครับ ฉากเป็นฉากเพิ่มเติมนะครับ ฉากเพิ่มเติมเฮ็ดขึ้นมาเพิ่มเติมเพื่อ ให้มันดูใหญ่ขึ้นกว่าเดิม ให้มันเบิ่งแน่นขึ้นกว่าเก่า นะครับแน่นขึ้นกว่าเก่านะครับผม และก็ ขยายขยายเวทีมาอีกชั้นหนึ่งเพื่อเอาไว้ให้นักดนตรีนะครับ เป็นนักดนตรีเป็น background หลังนะครับ เพราะว่า อี พี ว่างหันมันเป็นลงเหลงนะครับ เป็นลงเหลงคักนะครับ ว่างหันกันเลย อี พี นี้ให้นักนักดนตรีขึ้นชั้นด้วยนะครับผม ตอนนี้กำลังติดระบบไฟครับพี่น้องครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับเวทีอ่า อี พี นี้จะเป็นสีทองนะพี่น้องเด้อ อี พี อี พี แรกจะเป็นสีแดงเนาะ อี พี นี้สีทองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ให้นักดนตรีนะครับผม นักดนตรีจะเป็นสองมุมเด้ นะครับต่อต่อมาจากชั้นนี้ มุมนั่นแล้วก็มุมพูน นะครับ คือนักดนตรีจะอยู่ชั้นของเทิงนี้นะครับเอาดนตรีขึ้นไปนำ อี พี นี้เอานักดนตรีขึ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวรอติดฉากนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาก่อน <laughs> พูดเพราะๆนะ <laughs> นี่ครับพี่น้องครับกำลังติดตั้งอยู่ครับ ทีมงาน Apple Sound นะฮะ ฉากเขาอั่นกำลังติด พุ่นละเดี๋ยวให้เด็กน้อยมาก่อนให้ใส่ฉาก อันนี้มองนักดนตรีอยู่นะครับมองนักดนตรีอยู่ ใหญ่ครับ กว้างกว่าเก่า นะครับ กว้างขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย นะครับหน้างานเราอ้อมผ้าได้หมดแล้วนะพี่น้อง อ้อมผ้าแล้วทันได้มีเงินเฮ็ดกำแพง หาเงินเฮ็ดกำแพงอยู่พี่น้อง นะครับ นี่อ้อมผ้าประตูก็จะเป็นประตูเข้าประตูเดียวคือประตูนี้นะครับ อืมประตูนี้ประตูเดียวนะครับนี่เราแอมผ้าหมดแล้ว นะครับ ผมแอมผ้าหมดแล้ว รอต้อนรับนะครับ รอต้อนรับผู้ที่สิมาหาแล้วก็รอต้อนรับพี่น้องที่ซื้อบัตรจองตั๋วนะครับ กดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผู้ใดซื้อบัตรนะครับ อี พี เก้านะครับ อี พี เก้าแล้วนะครับ เดินทางมาถึง อี พี เก้าแล้ว นะครับ เดี๋ยวรอใส่ฉากพี่น้อง เดี๋ยว เรารอใส่ฉากนะครับ ฉากเข้ากับฉากอ่าโบสถ์นะครับ สัญลักษณ์ประจำ จังหวัดร้อยเอ็ดก็คือโหวต นะครับ เอาโหวตมา มาเฮ็ด เป็นฉาก นะครับผม อี พี อี พี ที่แรกก็เป็นฉากโหวต อี พี นี้ก็จะเป็นฉากโหวตแต่ว่าเราเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ลงทุนเด้พี่น้องบอกอีหลีครับ ลงทุน นะครับบ่ได้มีจอ นะครับถามว่าเฮ็ดอยู่บ้านเขาบ่บ่บ่ใส่จอ เราจะเน้น เราจะเน้นงานหมอลำ นะครับ งานหมอลำคืองานหมอลำ อ่าบ่ทันได้มีจอนะครับ คือเป็นแบบว่า แบบจอพี่น้องก็เคยเห็นมาหมดแล้วเนาะนะครับ แบบนี้จะเป็นแบบเน้นฉากเน้น เน้นเอาข้อมูลความซื่น นะครับ สวัสดีนะครับสี่ร้อยกว่าท่านนะครับถ้าซื้อบัตรอีกผู้ละใบนี่คือสิมีแรงใจหลายพี่น้องตอนนี้นะครับยอดพี่น้องบ่ทันได้บ่ทันได้ขึ้นเลยนะครับซอยกันเด้อพี่น้องเด้อดันซอยกันนะครับ ดันช่วยกันนะครับ ดันซอยกันนะครับ อยู่ผู้เดียวเด้อพี่น้อง พอจกเมื่อบ้าน ย่าเพิ่นป่วยหนัก บ่รู้ว่าจะมุมย้านบ่มุมนะพี่น้องย้านบ่มุมอันนี้เว้าตรงๆนะครับ ย้านบ่มุมก็เลยเพิ่นก็เลยฟ้าวเมือก่อน เป็นสไตล์เดียวกันกับย่าบูดอะพี่น้องอืมผู้เฒ่านะครับ มีโรคหลายโรค อืมทำใจไว้แล้วล่ะพี่น้องนะครับทำใจไว้แล้วแหละต่างคนก็ต่างทำใจแล้วทางฝั่งฝั่งของย่าบูดตั้งแต่กี้ก็ทำใจแล้ว นะครับ แล้วก็ ทางพู้นน่ะหัวแต่มาเป็นนะครับ เมือบ้านฟ้าวเมือบ้านด่วนก็บ่มีผู้ใดช่วยเพราะฉะนั้นแล้ว มื้อนี้ อี พี นี้สิหนักแหน่นะครับบ่มีพจกมาช่วย นะพจกเมือบ้านหนักแหน่นะครับหนัก ก็สิสู้เอาพี่น้องสู้ไปนะครับ สู้ไปนะครับ อันพี่น้องฮักพี่น้องแพงพี่น้องก็อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วหรือใครอยากเป็นผู้สนับสนุนนะครับแจกบัตรนะครับแจกบัตร อ่าสมทบทุนบัตรก็ได้นะครับสิบบัตรยี่สิบบัตร คือบ่ได้ไปนำบ่ได้ไปครับเพราะว่า เพราะว่ายากไล่นี่แหละครับผมคันเพิ่นไปเพิ่นก็ไปโดนเด้ นะครับทางคุณไปโดนอยู่นะครับ <coughs> มุดบ่ได้ไปนะครับ คันไปผู้ใดสิมาไลฟ์สดให้หมู่เจ้า มื้ออื่นผู้ใดสิมาไลฟ์สด อืมผู้หนึ่งไปผู้หนึ่งก็ต้องอยู่นะครับอืม รอในกลุ่มแล้วขอบคุณครับขอบคุณห้าร้อยท่านนะครับผมขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับกดไลค์กดแชร์ โพสต์นี่โพสต์ทุกโพสต์เลยพี่น้องที่โพสต์เกี่ยวกับการซื้อขายบัตรนะครับเพราะอะไรถึงบูธบูธย้ำอยากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์เพราะว่าบางครั้งมันอาจจะไม่แจ้งเตือนนะครับการแจ้งเตือนในในการปักหมุดในการโพสต์ปักหมุดอ่ะมันจะดูมันมันจะลดน้อยลงอ่ะพี่น้องมันจะลดน้อยลงการมองเห็นมันสิลดน้อยลงเพราะฉะนั้นแล้วอยากบางคนบ่ทันได้รู้เอ้ยบางคนอ่ะเป็น เอฟ ซี เด้ เอฟ ซี สั้นเราแต่ว่าบางคนยังไม่ได้ได้รับรับรู้ข่าวว่าสั้นเรามีการไลฟ์สด นะครับมือใดมือใดก็อยากให้พี่น้องนะครับส่งกำลังใจนะครับกดไลค์กดแชร์ทุกโพสต์ทุกแชร์ที่เกี่ยวกับการไลฟ์สดขายบัตรนะครับบูธสิบ่ใส่คำว่าขายบูธจะไม่ใช้คำว่าขายจะไม่ใช้คำว่า ซื้อขายเพราะว่ามันจะมีการปิดกั้นการมองเห็นเพราะฉะนั้นแล้วบูธจะใส่เป็นคำอื่นนะครับแต่ว่าลิงก์น่ะปักอยู่คือเก่านะครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณกำลังใจนะครับ ซื้อบัตรให้กำลังใจในเด้อพี่น้องเด้อ อี พี นี้นะครับ สู้ซอยกันก่อนนะครับสู้ซอยกันก่อนคันบ่คือก็สิได้ ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเด้บัดนี้สิได้อวย นะครับคันบ่คือก็สิได้อวยคันพี่น้อง บ่ให้การสนับสนุนคือเก่า ก็สิได้อวยหาเฮ็ดแนวอื่นเด้บัดนี้พี่น้องนะครับคันพี่น้องยังอยากให้การต้อนรับยังให้การสนับสนุนพี่น้อง อย่าลืมนะครับ ซื้อบัตรจองตั๋วนะครับกดไลค์กดแชร์ ให้ให้ให้ข้อยรับรู้ว่าหมู่เจ้ายังอยู่นำข้อยหมู่เจ้ายังฮักข้อยอยู่นะครับพี่น้องครับ ขอบคุณนะครับในบ้านด้วยทุกบ้านเลยตอนนี้กำลังรวมรวมบัตรกันนะครับขอบคุณทุกๆบ้านเลยนะครับขอบคุณกำลังใจทุกๆบ้านเลยนะครับ ผมก็จักสิว่าจั่งใดผมก็ นะครับผมก็สู้เอาสู้คักสู้แน่พี่น้องนะครับกดไลค์นะเอ้ยกดลิงก์นะครับซื้อบัตรกดลิงก์นะครับบัตรเก้าสิบเก้าบาทนะครับ อี พี นี้บัตรเก้าสิบเก้าบาทนะครับผม ซื้อฟาวซื้อเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมื้ออื่นก็สิไลฟ์แล้วนะครับเดี๋ยวคืนนี้จะมีการไลฟ์มวลฟอนก่อนวันจริงนะครับมีน้องเป้มีน้องบิวมีน้องอวบนะครับมาไลฟ์นะครับมื้อนี้มื้อแลงเนี่ยพี่น้องมาไลฟ์มาไลฟ์เอิ้นพี่เอิ้นน้องตุ้มโฮมนะครับผู้ใดอยากขอเพลงหยังแลกกับบัตรห้าบัตรสิบบัตรยี่สิบบัตรร้อยบัตรพันบัตรนะครับพี่น้องอยากซื้อแจกพี่น้องอยากซื้ออ่าอุดหนุนนะครับก็สามารถเตรียมไว้เลยวันวันพรุ่งเออวันมื้อแลงนี่เด้อเตรียมไว้เลยนะครับ สิว่าขายตำบักหุ่งดอกว่า <laughs> หาหาอวยแล้วเด้กันพี่น้องหนีพี่น้องป๋าพี่น้องถิ่มนะครับ อืมครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณกำลังใจทุกๆบ้านเด้อนะครับ ตอนนี้ทีมงานเราก็เฮ็ดงานหนักนะครับกำลังสู้งานนำกัน พี่น้องเบิ่งนะครับ ก็สิเป็นงานแต่ละ อี พี เด้พี่น้องนะครับบ่แม่นเรื่องง่ายนะครับ กว่าจะเป็นงานแต่ละ อี พี บ่แม่นเรื่องง่ายนะครับพี่น้องครับแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับจักรพันธ์ลำเพลินแน่นอนนะครับ คันข้อยอยากเฮ็ดคันข้อยอยากให้หมู่เจ้าม่วนหมู่เจ้าก็ต้องได้ม่วน นะครับอืม ไม่ใช่เรื่องยากและไม่ใช่เรื่องง่าย นะครับ รอในกลุ่มแล้วขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องที่ถ่ายอยู่ในกลุ่มแล้วเด้อนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องครับ สู้ครับสู้มื้อแลงม่วนเอ่อมื้อแลงม่วนซื่นแซวกับเอ่อ ม่วนฟ้อนก่อนจริงเด้อพี่น้องเด้อ นะครับอาจจะไม่ไลฟ์เวทีใหญ่เป็นไลฟ์อยู่อั่นนี่หม้องนี้กำลังสิเตรียมหม้องครัวนี่แหละสิไลฟ์อยู่หม้องครัวล่ะพี่น้อง บ่ได้ขึ้นเวทีใหญ่ดอกเพราะว่า อ่านักดนตรีนะครับช่วงนี้นะครับอยากให้พี่น้องเข้าใจว่า ช่วงนี้นะครับทุกอย่างก็เริ่มเข้าสู่สภาวะปกติบางบางบางวงก็ได้ออกแล้วเช่นน้องเป้นะครับน้องปูเป้ นักดนตรีหรือศิลปินในวงที่น้องบิวอย่างเงี้ยก็จะมีงานข้างนอกนะครับก็จะมีงานข้างนอกมีงานวงเจ้าของนะครับก็ต้องไป ก็ต้องเอางานหลักนะครับงานหลักวงเจ้าของไว้ก่อนนะครับ เอ่อว่างก็จั่งมาโฮมกัน นะครับแต่ว่าบางมื้อว่างแล้วงานวงหลักเข้าก็ต้องรับงานวงหลักก่อนอันนี้ต้องเข้าใจนะครับพี่น้องครับบางบางครั้งศิลปินอาจจะอยู่ไม่ครบในแต่ละ อี พี พี่น้องอย่าอย่าอย่าถิ่มอย่าป๋าเด้อพี่น้องอย่าอย่าอ่าเขาเอิ้นว่าพี่น้อง ให้กำลังใจกันมากกว่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อี พี นี้เหมือน อี พี นี้น้องเป้อาจจะไม่ได้มาเพราะน้องเป้ติดติดงานวงนะครับติดงานวงใหญ่นะครับอาจจะบ่ได้มานะครับผมแต่พี่น้องเข้าใจนำเด้อนะครับหรือบาง อี พี ขาดผู้นี้ไปขาดผู้นั้นไปนะครับเฮาก็ต้อง รับตามสภาพเพราะว่ากลุ่มออนไลน์ของเราเป็นกลุ่มที่จับขึ้นมาจับศิลปินขึ้นมานะครับผมบ่ได้เป็นกลุ่มถาวรบ่แม่นบ่แม่นวงหมอลำที่จะเป็นกลุ่มถาวรพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วอยากให้พี่น้องเข้าใจนำเด้อนะครับพี่น้องครับเดี๋ยว อี พี นี้นะครับเดี๋ยวเฮาสินักจัดนักจัดเต็มคือเก่าตามตามที่เฮาวางแผนไว้หมดทุกสิ่งทุกอย่างนักดนตรีนะครับนักดนตรีก็สิมีปัญหาเรื่องนะครับการรับงานตอนนี้คิวนักดนตรีเพิ่นก็แน่นนะครับคิวเฮาก็เพิ่นมื้อนี้เพิ่นว่างก็เลยได้ได้คิวแต่ว่าเออมื้ออื่นเพิ่นว่างก็เลยได้คิวนะครับแต่ว่าช่วงกลางวันก็หยังเพิ่นก็ต้องหางาน หางานเพื่อที่จะ สู้กับงานภายนอกก่อนนะครับตอนรับงานได้ก็อยากสู้กับงานภายนอกก่อนต่างต่างทุกคนน่ะพี่น้องบ่แม่นแค่ว่ามันไม่ใช่แค่ว่าอ่าอันนี้นะครับทุกคน นะครับทุกๆคนเลยนะครับสู้กับงานภายนอกก่อน นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะนะครับบ่ว่ากันแต่ว่าม่วนอย่างเดียวนะครับม่วนอย่างเดียว นรากรมาเหมือนเดิมนะครับถิ่มกันบ่ได้คือเก่าเด้ขาดสองคนนี่ถิ่มกันบ่ได้คือเก่า ขาดผู้ใดผู้หนึ่งบ่ได้เด้นะครับ อืมแต่ว่าบางเที่ยลูกสาวหล้าอาจจะบ่อยู่ลูกสาวใหญ่ลูกสาวน้อยอาจจะบ่อยู่ก็สลับสับเปลี่ยนเราเราก็สิหาศิลปินรับเชิญมานะครับจะหาศิลปินรับเชิญมาทดแทนเพื่อให้มันเต็มอิ่มเต็มกรอบ ตามสคริปต์เราคือเก่านะครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นพี่น้องบ่ต้องเป็นห่วงเด้อนะครับบ่ต้องเป็นห่วงนะครับผม กำลังติดไฟนะครับกำลังติดระบบไฟอยู่ นะครับติดระบบไฟแล้วก็เดี๋ยวก็จะเป็น ฉากนะครับฉากครับบ่ทันได้ลองติดใหม่บ่ทันได้ลองติดอยู่นะครับเดี๋ยวจะลองติดเบิ่ง ฉากก็ได้นะครับทันได้ลองติดเลยนะครับ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับมื้อแลงเด้อ ทรงผมทรงผมใหม่ผมไปตัดตัดมาใหม่เด้ มันจะไปตัดมาใหม่ มื้อแลงม่วนฟ้อนก่อนวันจริงครับอืมขอเพลงตาม ตามสไตล์เฮาครับม่วนบ้าๆบ้องๆไป นะครับบ้าๆบ้องๆไปนะครับตามสไตล์เฮา นะครับอืม ตามสไตล์ซันเล้านะครับผม เออเป้มาเหรอ ปูเป้มาพอดี น้องเป้มาแล้ว โอ้ย ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณพี่น้องครับตอนนี้กำลังติดตั้งระบบแล้วก็เดี๋ยว อ่าพอจะกอดทุกๆคนมาก่อนก็จั่งสิได้เอาอั่นฉากขึ้นซอยกันเพราะว่าขึ้นผู้เดียวบ่ได้เดะ นะครับขึ้นผู้เดียวบ่ได้เดี๋ยวให้เพิ่นติดตั้งระบบไฟเรียบร้อยก่อนเราก็สิไปติดตั้งระบบฉากความสวยงามหน้าเวทีอีกนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับมื้อแลงก็อย่าลืมให้กำลังใจนะครับเตรียมเงินซื้อบัตรเด้อเตรียมเงินแจกบัตรห้าบัตรสิบบัตรก็ว่าไปตามกำลังพี่น้องนะครับผม นะครับตามกำลังพี่น้องนะครับ กำลังติดตั้งระบบอยู่นะครับตอนนี้นะครับขอบคุณห้าร้อยกว่าคนเด้อพี่น้องเด้อหาห้าร้อยกว่าท่านนะครับขอบคุณมากๆนะครับกดลิงก์ด้านล่างซื้อบัตรนะครับบัตรเก้าสิบเก้าบาท พี่น้องสิโอนมาหลายกว่านั้นก็ได้บ่ว่ากันนะครับพี่น้องสิโอนมา ห้าร้อยหกร้อยพันหนึ่งก็บ่ว่ากันนะครับ ส้มตำร้อยผัวกำลังยกครัวไปไปเหนียวซั่นบ่ทันได้เห็นหน้าอยู่ส้มตำคือว่าร้านตำบักหุ่งสิมาเปิดสิมาหยังบ่ทันได้เห็นจัก บ่ทันได้เห็นอยู่ อยากให้มาคักหน้าร้านพี่น้องแต่ว่ามันมาบ่ได้นะครับอืมมันมาบ่ได้เข้าใจอยู่เนาะพี่น้องเนาะ นะครับเข้าใจอยู่ นะครับ <laughs> มาแต่ไส
สองแก่น
มากับไผ
พูดเดียว
เอาพี่เอ็มนำมามาน้ำบ่
บ่อะไรมากค่ะ
มาสวนแล้วมาเรียนน้ำ
โอ้โหโกล่ะ
โอ้ มาแล้วหนึ่งตัวนะครับ
คนคนคน ไปแชร์ก่อน
ก็ต้องแชร์สิเศร้าแล้ว
เอา
ไล่โดนเลย
อืม
เอิ้นพี่น้องเขากู้มือแรงมวนฟอนครับอีบีบ่กำลังมา
มันเรื่องงานเลยบ่
อืม
มันเล่นอยู่ไสวะ
มันบ่ได้เรียนมันอันนี้มัน มันนอนไปบ่นอนเหมือนจะตื่น เมื่อคืนมันมางานแต่เช้าโอ้งานหัวเช้า วันนี้ป้าป๋าไม่ได้มานะครับป้าป๋าอยากงานคือกันทั้งบุญก็ได้เพิ่นอยากเวียกอยากงานเพิ่นอยู่ เดี๋ยวมื้ออื่นจังพอกันเทื่อเดียวนะครับ ซื้อแล้วตั้งแต่วันที่สามสิบจ้าซื้ออีกก็ได้เด้อครับ <laughs> ซื้อเป็นกำลังใจทีมงานอีกเด้อนะครับตอนนี้ยอดบ่ทันได้ฮอดบ่ทันได้ไปหน้ามาหลังเลยเด้พี่น้องนะครับซอยกันเด้อบุญบ้านเฮา บุญบ้านเฮาต้องซอยกันดิดันซอยกัน เออมาตรฐานเด้อพี่น้องเด้อ
ห้องก็ได้สองร้อยนะ
อืม มันจะได้สองร้อยคนตอนนี้ ดันมาตรฐานซอยกันนะครับพี่น้องครับ ไลฟ์วันไหนคะไลฟ์พรุ่งนี้นะครับแต่ว่าวันนี้เราจะไลฟ์แบบเล่นเล่นหัวหัว นะครับไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่หม่องน้อยๆแบ๊วๆก่อน นะครับมื้ออื่นจะสิไลฟ์เป็นวงใหญ่นะครับ ซื้อบัตรกดลิงก์เด้อข้างล่างกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ กินเข้าไปกินไหม ลาบ ลาบขมต้มแซ่บ โอเคครับเดี๋ยวถ่านของบิวมาก่อนบิวมาถึงจังสิไลฟ์สด อีกเนาะนะครับไปแล้วนะครับ